ครับสวัสดีครับอยู่กับแฮ็คครัวเถื่อนบึงนครนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนขายข้าวนะ วันนี้มาตามติดชีวิตเสี่ยจิ๋วสายลิดนะฮะ ผมไม่ใช่พระเอกก็มาครับนี่ครับ ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปกับเสี่ยจิ๋วนะวันนี้ ไปเทข้าวเสี่ยจิ๋ว แล้วจะโลดงานนี้ บรรยากาศจะร้อนๆหน่อยครับช่วงนี้ หน้าหนาวไรรอดใช่หนอ โลโลโล เบรก บายหมอบาย มันเป็นสูตรนะมันเป็นสูตรนะครับของทีมงาน ไม่หมุนไม่หมุน ถ่ายข้าวยังไม่ออกเลยครับ ออกแล้วครับออกแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูข้าวนะครับ โอ้ สะอาดสะอาดดีมากครับข้าว สวยครับสวย โล ตังจ่ายค่าใบ จ่ายค่าใบ โอ้ย สี่กล่อง มันเอง ว่า30ไป ลืม ใน32ลูกน้องกับลูกพี่คุยอะไรกันไม่รู้ครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปชมช่วงเทนะครับเทข้าวครับ ครับวันนี้อยู่ฝั่งนี่ครับดูเสี่ยจิ๋วก็เทข้าวครับวันนี้ จะมีช็อตเด็ดหรือเปล่าครับรอชมครับช็อตเด็ด รอชมครับรอชม วันนี้ติดตามเสี่ยจิ๋วครับวันนี้ แล้วเสี่ยจิ๋วไปไหนเราไปด้วยครับไปทุกที่นะครับวันนี้ไปขายข้าวเราก็ไปครับ ชมครับชมครับ นี่สุดยอดครับสวยครับพอดีเลยครับเทครับ จัดมาครับ นี่สุดยอดมากครับ โอ้ละออกันเลยจะ วันละออกันเลย สวยครับสวยครับเสี่ยจิ๋วนี่ฝีมือมากครับ มืออันดับต้นๆนะครับของหมู่บ้านครับ เรื่องการเทครับ มีขั้นหนึ่งครับฝาเฟดครับกระเบยดัมซิ่งครับ ทีมงานเสียตะ แล้วครับหมดแล้วครับ โอ้มึงเลย เอ้ยเราจัด
มาตรฐานมาตรฐาน
จัดเลยเราจัดหลังคืนละออหลังจะเสมอเลย
นี่เนาะ
ระบายได้ช่วย ใครตอนนี้แต่พนมนะ แต่ตะบีไป
เนาะ
แค่ซอนทำนี่กับมันโจรดนี่
มันคึกเยอะทำในเกสร เนาะบัดเพนจ <laughs> ลือ
มันลือ
ว่ายตายแล้ว
โอ้
สมัยดักเตี้ยเราตื่นเต้ยบาลักมันตู้ไว้นี่
นี่ตำมาพลื้นเนี่ย
เรานี่
โมมาตะโกนเลย
ไหม
บัดมอดสมัยบัดมอด
แต่มันอ๋อ เสร็จแล้วมวย มูปู
สวยงามครับสวยงาม
นี่อะไรสำเกลียโซน
เดี๋ยวปลาขดเลี้ย
เบสคอนกรีต
มันจะได้บัตรคลีเฮ้ย
ใส่กุญแจปลาปริกู้นี่
อาบันขังเกินถนน ขังเกินถนน
นี่ครับอยู่บ้านบึงบ้านบึง
โอ้ยับนะไม่เลย
ไอ้บอมมันรับไอ้บอลรถเออกี้ที่
ไกลสุดของมอด
ยับไม่โอ้มันทะลุมันมาช่วยเกี่ยวช่วยกินพืชบาทนั้นนุ่งกินติด
กี่เคยรู้ เคยเหรอ
คือมันสเกลลุงฮะโอ้ย ยิง อยู่โซโปรจ้า ลุงเทนี้ใส่คนเลย
อ๋อ ก็ตัวอ้วนนะ
อืม
ดักเบาจัดเบาเบา
เบาน้ำโบรหลังลุงเอานี่ออกเอาลงก่อนเอาเข้าแมงตุก
โอ้โหโดด
บัน โกยบัน
เดี๋ยวได้เรือตัวมันจุคันลงตือ